สวัสดีครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ คลิปนี้เป็นการเล่าแบบมุมมองของผมคนเดียวนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเล่าแบบในเชิงเล่าประสบการณ์มากกว่าที่จะพูดแนววิชาการนะครับ และคลิปนี้นานมากๆ สามารถเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ผ่าตัดข้อเท้า เพราะว่าข้อเท้าพลิกจากการวิ่งแล้วก็ล้มนะครับผม จนทำให้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง แล้วก็รุนแรงมาก จริงๆแล้วมันไม่รุนแรงหรอก แต่ว่าพอข้อเท้าพลิกแล้วเนี่ย ผมไม่ยอมพักผ่อนนะครับผมยังไปเล่นกีฬาตามปกติ เพราะว่าตอนนั้นเป็นนักกีฬามหาลัยครับ พอเราไม่ยอมพักใช่ไหม เราไปเล่นกีฬา ข้อเท้าเราก็เลยยิ่งแย่ลงยิ่งแย่ลงสุดท้ายมันบาดเจ็บ ถึงขั้นที่ว่าต้องผ่าตัดครับผม ก็นอกจากที่ผมมีอาการข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงแล้ว ผมก็ยังมีอาการพวก เอ็นร้อยหวายอักเสบ รองช้ำ คือเกี่ยวกับข้อเท้าเนี่ยผมเป็นทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเรายังวัยรุ่นเรายังเด็กอยู่ เราไม่ค่อยรักษาตัวเท่าไหร่ จนทำให้อาการเนี่ยลามขึ้นเยอะเลย ผมมีอาการพวกหน้าแข้งอักเสบด้วย หรือว่าที่เรียกว่า Shin splints คือ ผมมีอาการบาดเจ็บเท้าเยอะมากๆเลยครับผม ผมก็เลยหมกมุ่นอยู่กับแต่อาการพวกนี้ครับ หลังจากที่ผมอยากรักษาโรครองช้ำจริงจังละ ผมก็ไปปรึกษาหมอครับว่าเราควรฉีดดีไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไป ให้นักกายภาพบำบัด ทำ shockwave หรือพวกกระตุ้นไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลครับ ต้องบอกก่อนว่าที่ไม่ได้ผลเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้ไปรักษาต่อเนื่องด้วยครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก แล้วก็ประกันจะไม่ครอบคลุมพวกนี้ ผมก็เลยไม่ได้ไป shockwave หรือว่ากระตุ้นไฟฟ้าอะไรมากมายเท่าไหร่นัก แล้วก็ไม่ได้กายภาพบำบัดอะไรมากด้วยครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่หายเพราะว่าเราไม่ได้รักษาต่อเนื่องนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าเราจะอยากรักษาโดยการฉีดสเตียรอยด์เข้าเท้าละ ตอนนั้นผมคิดว่าฉีดสเตียรอยด์นี่มันดูน่ากลัวเนาะ มันก็น่ากลัวจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันฉีดอะไรไม่รู้เข้ามาในร่างกายเราใช่ไหม เราก็ไม่อยากหรอก แต่ตอนนั้นเรารำคาญละ เราอยากฉีดไอ้พวกนี้ละ ก็เลยปรึกษาหมอหมอก็ฉีดให้ ก็ความรู้สึกก็เหมือนน้ำอ่ะ เหมือนน้ำอะไรเข้าไปในเท้าเราเลยอ่ะ ฉีดรองช้ำใต้ฝ่าเท้าเนี่ย ก็หลังจากฉีดแล้วหมอก็บอกแค่ว่าให้เรางดเล่นกีฬาหนักๆสัก 2-3 อาทิตย์ คือตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจออกจากการเป็นนักกีฬามหาลัยเลยครับ ก็เสียใจมาก เพราะว่า มันเป็น จะพูดเหมือนกับเป็นชีวิตเราก็ได้เนาะ การเป็นนักกีฬามหาลัยเนี่ย ก็ออกไปเลยครับ คือตอนนั้นปีนั้นก็ไม่เล่นเลย แล้วก็ตัดสินใจว่าจะ ไม่เล่นอีกแล้วครับ เพราะว่า เรากลัวมัน จริงแล้วมันก็เรียกว่าอะไรนะ มันก็เรียกว่าเรื้อรังก็แหละ เราถึงตัดสินใจที่จะฉีดสเตียรอยด์ ก็ต้องบอกว่าหลังจากฉีดแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากเลย แต่ว่าหลังจากผ่านไปสักประมาณ2เดือนหรือ3เดือนนี่แหละ อาการกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อะไรอะไรเนี่ย พอฉีดไปแล้วอาการมันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตอนนั้นก็หงุดหงิดมากครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหนักแล้ว ไม่ได้ไปซ้อมกีฬาด้วย ก็ว่ายน้ำอย่างเดียว ซึ่งว่ายน้ำนี่มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับใต้ฝ่าเท้าอยู่แล้วอะใช่ไหม ก็แต่ผมคิดว่าที่ผมอาการกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เรายังเรียนหนังสืออยู่ เราต้องเดินอะคือจากหอพักเดินไปอาคารเรียน จากอาคารเรียนเดินไปโรงอาหาร ผมต้องบอกว่าผมเรียนอยู่ที่มหาลัย ABAC นะครับผม มหาลัยมันไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเวลาเราไปแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย เวลาเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนห้องเรียนเนี่ย มันต้องเดินเยอะมากๆครับผม ถึงแม้เราจะมีรถราง เวลาเราไปกินข้าวเนี่ย ตึกระหว่างกินข้าวกับตึกเรียนนี่มันโคตรไกลเลยนะ ถ้าคนที่เรียน ABAC ก็รู้ดี ถึงแม้มันมีรถรางก็เถอะ แต่ว่ารถรางเนี่ยมันก็ช้าครับไม่สะใจมันช้ามากๆอ่ะ เพราะเรารอคิวรออะไร มันก็ต้องเดินครับผม ผมคิดว่า คือเพราะว่าไออาการเดินเดินไปมานี่แหละครับ ที่ทำให้อาการผมกำเริบกลับมาอีก หลังจากที่อาการกำเริบมา ผมก็ทิ้งไว้ผมก็ทิ้งละไม่สนใจละเพราะว่าจะให้ทำไงจะให้เราหยุดเหรอ จะให้เรา บางชีวิตมันก็ต้อง เรียนต่อทำต่อไปอ่ะจากนั้นผมก็ทิ้งอาการนี้ไปเลยปีหนึ่ง แต่ว่าหลังจากปีหนึ่งครับ ผมไปฉีดอีก ผมไปฉีดสเตียรอยด์ซ้ำอีก จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าห้ามฉีดซ้ำนะ ห้ามฉีดซ้ำเกิน 2-3 ครั้งนี่แหละ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อมันฉีกขาดไปเลย แต่ตอนนั้นผมก็ปรึกษาหมอแล้วครับ ผมก็ปรึกษาหมอแล้วผมอยากฉีดอีกนะ คุณหมอก็ฉีดให้ คุณหมอก็ฉีดให้ ผมอยากบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะ ถ้าคุณจะไปฉีดสเตียรอยด์เนี่ย คุณก็ต้องบอกหมอก่อนว่าถ้าฉีดกับหมอที่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ เดี๋ยวเผื่อคุณหมอเขาแบบอาจจะอ่านประวัติเราไม่ถึงอะไรเงี้ย คุณต้องบอกก่อนว่าเราเคยฉีดแล้ว มันอันตรายมากฉีดครั้งที่2เนี่ย แต่ตอนนั้นคุณหมอเขาฉีดให้อ่ะผมก็ให้เขาฉีดไป ก็เหมือนเดิมครับ ตอนนั้นก็ย้ายคณะพอดี พอย้ายคณะปุ๊บ คณะที่ผมเรียนเนี่ยโหฝึกภาคปฏิบัติ มากกว่าเดิมครับผมไม่ใช่นั่งเรียนแล้วกลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกครับ อาการดีขึ้น 2-3 เดือน แล้วก็ กลับมาแย่ลงอีกภายใน 2-3 เดือนฮะ คือเหมือนเดิมเลย เพราะว่าครั้งนี้เราต้องใช้งานมากกว่าเดิมแล้วไง เพราะแบบตอนนั้นผมก็เครียดนะ เราอุตส่าห์ฉีดครั้งที่2แล้วอะแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคณะที่เราเรียนเนี่ยแบบเราต้องใช้งานหนักขนาดนั้นอะเพราะว่ามันยังต้องเดินเดินเหมือนเดิมอะยังต้องเดินยังต้องแล้วก็หลังจากเรียนจบตอนนั้นเป็นช่วงที่เรียนจบพอดีปีสุดท้าย ฝึกงานครับ ฝึกงานก็ต้องโหเดินไปมาอะไรเหมือนเดิมเลยฮะ เพราะว่าอาการแบบนี้แหละ อาการมันก็เลยกลับมาอีก สุดท้ายฉีดสเตียรอยด์ดีไหม ผมก็คิดแล้วว่า ถ้าหากคุณอยากฉีดสเตียรอยด์แล้วให้อาการมันดีขึ้นจริงๆเนี่ย คุณต้องรู้ตัวว่าแผนที่คุณจะทำต่อไปเนี่ย แผนที่คุณจะทำต่อไปหลังจากคุณฉีดคุณต้องทำอะไรบ้าง คุณยังทำงานเหมือนเดิมไหม แบบคุณเป็นพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่ง8ชั่วโมงหรือเปล่า แบบงานของคุณนี่นั่งตลอดหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมว่าคุณไปฉีดเลยครับ เพราะว่าคุณนั่งอยู่กับที่คุณไม่ได้ไปไหนแต่กับคนที่พอฉีดสเตียรอยด์พวกนี้แล้ว คุณยังต้องทำงานแบบยังต้องเดินอ่ะ ยังต้องเดินทำงานอยู่อะไรเงี้ย หรือว่างานที่คุณต้องใช้แบบใช้กำลังอ่ะ ถ้าโดนเยอะๆอ่ะ ผมว่าไม่แนะนำเลยครับผม จริงๆแล้วฉีดสเตียรอยด์มันไม่ควรฉีดแต่แรกแล้วเนอะผมคิดในใจนะหมายถึงว่าฉีดอย่างอื่นได้ ผมเคยหลังเดาะผมก็ไปฉีดสเตียรอยด์ครับ อันนั้นนะหายดีขึ้น แต่ว่ากับไออาการรองช้ำหรือว่าเอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบเนี่ย เท้าอ่ะเรามันคนเรามันต้องเดินทุกวันอ่ะ คนเรามันต้องเดินทุกวันอ่ะ มันหายยากอะครับผม ผมคิดว่าถ้าเรายังใช้เท้าอยู่ แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์ ผมว่ามันไม่มีทางหายขาดครับ โทษมันไม่มีทางหายขาดแน่ๆ คุณต้องวางแผนดีๆอะว่าคุณฉีดแล้วคุณต้องไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ แต่ว่าตอนนี้ตัวผมอะหายแล้วนะ ตัวผมหายจากรองช้ำแล้ว หายได้ยังไง กายภาพบำบัดครับผม กายภาพบำบัดธรรมดานี่แหละ ใช้ลูกเทนนิสนวดบ้างอะไรอย่างนี้ ถ้าหากจะพูดเนี่ย เรื่องราวมันอาจจะยาวไปมากกว่านี้ละ เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกครับหลังจากที่ผมผ่าตัดเสร็จใช่ไหม ตอนที่ผ่าตัดเสร็จอ่ะ มันก็มีท่ากายภาพบำบัดข้อเท้าพลิกใช่ไหม ไอ้พวกท่ากายภาพบำบัดพวกเนี้ย มันก็มีส่วนช่วยในการรักษารองช้ำได้ด้วย ถ้าบางท่าคือเท้าอ่ะ พวกเส้นเอ็นพวกกล้ามเนื้อมันเชื่อมติดกันหมดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่ามันเชื่อมกันหมดอ่ะ ผมก็เชื่อหมออ่ะ ก็หลังจากทำกายภาพบำบัด ตอนนี้นะ เหมือนหายขาดเลยอ่ะ เหมือนหายแล้วอ่ะ ผมคิดว่าถ้าหากคุณมีเวลาคุณมีกำลังเนี่ย อย่าไปฉีดสเตียรอยด์เลย กายภาพบำบัดดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ แต่ว่าอาการผมมันดีขึ้นไหม ผมก็ดีขึ้นดีขึ้น 90 95% เลย อาการรองช้ำผมอ่ะ มันจะกำเริบก็ต่อเมื่อ ผมแบบหักโหมออกกำลังกายวิ่งชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย หรือว่าแบบไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดที่แบบเราต้องเดินลุยภูเขาเดินไปเลยแบบเดินวันหนึ่ง3ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ย อาการแบบนั้นนะคือกำเริบ แต่มันก็สามารถผมก็ใช้ลูกเทนนิสนวดใต้ฝ่าเท้าครับผม แค่นี้อาการมันก็ หายกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ครับผม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์จากการฉีดสเตียรอยด์ของผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นฉีดแล้วอาการของคุณดีขึ้นไหม จริงๆอาการมันก็ดีขึ้นแหละ แต่ว่าของผมนี่คือแบบเราพอฉีดแล้วเรายังต้องใช้เท้าอยู่ไง ภารกิจเราเยอะอะไรเงี้ย ก็ถือว่า สำหรับคนที่อยากจะไปฉีดสเตียรอยด์คนที่ฟังคลิปนี้ก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าควรฉีดดีไหม แต่สำหรับผมนะครับ ไปกายภาพบำบัดดีกว่าครับผม อย่าฉีดสเตียรอยด์เลยเพราะว่าถ้าเท้าคุณยังใช้อยู่ แต่ถ้าคุณ เจ็บมากจริงๆไม่ไหวแล้วปรึกษาหมอนะครับผมปรึกษาหมอหรือว่าปรึกษานักกายภาพบำบัดดีกว่าครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับกายภาพบำบัดข้อเท้ามากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ครับผมขอบคุณนะครับ